เข้าโรงพยาบาลเลย ไม่น่าเชื่อฝรั่งเศสกินเมนูนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของอีชะนีน้อยไม่ใช่ ช่อง Chanee Mee Cheese นะคะ วันนี้มีลูกน้อยมาด้วย วันนี้นะคะก็อยากจะมาทำวิดีโอ อาหารการกินของคนฝรั่งเศส ชาติอื่นๆนะคะ เขาจะบอกว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยกินทุกสิ่ง ถ้ากินสัตว์ตัวหนึ่งก็จะกินทุกส่วน กินสมอง กินตับ กินพุง กินหมด กินถึง นั่นแหละค่ะ เท้า วันนี้นะคะก็เลยจะมานินทาเมาส์มอยนะคะว่าสัตว์อะไรบ้างในประเทศฝรั่งเศสที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ตกใจมาก โอเคค่ะ มาสัตว์ชนิดแรกเลยค่ะ ที่แบบอีแม่ชะนีมาถึงที่ฝรั่งเศส ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตพอไปแถว boucherie นะคะ หรือว่าแถวที่เขาขายเนื้อนะคะ เจอตัวนี้เลยค่ะ จังก้าตาโตมาก นั่นก็คือกระต่ายน้อยนั่นเองค่ะ ฝรั่งเศสนะคะ สามารถหาซื้อกระต่ายทั้งตัวแบบลอกหนัง เหลือแต่เนื้ออย่างนี้เลยนะคะ ตาโตสี่ขาชู หาได้ทั่วไปในทุกซูเปอร์มาร์เก็ต ถามว่ามันดูหน้าตาน่ารักขนาดกระต่าย หรือเราเรียกว่า lapin ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย อีแม่กินไหม กินค่ะ เขามือตาหลิ่วแล้วก็ลองหลิ่วตาตามตาตามเขากินกระต่ายกันเราก็กินด้วย ก็เลยซื้อมาค่ะ แล้วก็เอามาอบอร่อยดีค่ะ แบบเนื้อมันคล้ายๆอะไรอะคล้ายๆไก่คล้ายๆไก่ค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ เอามาอบหรือว่าเอามาตุ๋นแบบ slow cook อะค่ะ ก็คือค่อยๆตุ๋นก็ โอเครสดี ติดอยู่ตรงที่อันนี้แหละที่พอซื้อแล้วแบบมีความตกใจในสายตาของกระต่ายที่มันมองมายังเรา ประมาณว่าแบบแกอย่ากินฉันนะแกอย่ากินฉันนะ ฉันจะตามแกไปถึงชาติหน้า เฮ้ยแบบ คือไม่เข้าใจว่าเอาตาออกได้ไหมแต่เขาบอกว่าตาที่เขาไม่เอาออก เพราะบางคนเขากินค่ะถามว่าอีแม่กินไหมอีแม่ใจไม่กล้าพอ ปกติแค่กินตาปลานี่คือแบบ ตากระต่ายยังใจไม่กล้าพอค่ะ อันที่สองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าที่ฝรั่งเศสเขากินกันนั่นก็คือ Escargot หรือหอยทากนั่นเองค่ะ หอยทากนะคะ ไม่ใช่ตัวทาก หอยทากที่ฝรั่งเศสนะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีทั้งแบบแช่เย็น มีทั้งที่แบบปรุงสุกแล้ว มีเช่นราดซอส basilic อะไรต่างๆ หรือมีทั้งแบบที่แช่เย็นยังไม่ปรุงอะไรเราสามารถซื้อมาแล้วก็ปรุงเองได้ อันนี้ถามว่าอีแม่กินหรือยัง ตอบเลยค่ะว่าเรียบร้อยค่ะ กินแล้ว อีแม่เป็นนักชิมค่ะ ก็กินทุกสิ่งเหมือนกัน อันที่ 3 ค่ะ สัตว์ชนิดที่ 3 ที่ไม่คิดว่าจะเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฝรั่งเศสนะคะ นั่นก็คือ น้องม้าค่ะ cheval ในภาษาฝรั่งเศสม้าเรียกว่า cheval ก็ เป็นอะไรที่แบบงงเต็กมาก แต่ยังดีว่าน้องม้านะคะ ไม่ได้มาเป็นตัวตัวแบบกระต่าย แต่มาเป็นชิ้นส่วนแบบแรมเนื้อหน้าอกเนื้อขาเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ถามว่าม้าเขาเอาไปทำอะไรกินก็สเต็กค่ะแน่นอน สเต็กเอาไปปรุงเอง เอาไปปรุงกับ herbes de Provence บรรดา basil เครื่องเทศอะไรต่างๆนะคะ แต่อันนึงค่ะที่ยังไม่เคยกินและไม่คิดว่าจะกินนั่นก็คือสเต็กเนื้อม้าสด หรือเขาจะเรียกว่า tartare นะคะ ซึ่งเคยกินสเต็กแบบเนื้อสดแบบนี้นะคะ แต่เป็นเนื้อค่ะ เป็นแบบ beef อะค่ะ แต่ไม่เคยกินเนื้อม้า ซึ่งก็คิดว่าคงไม่กิน เพราะว่าประสบการณ์ครั้งแรกที่กินสเต็กสด tartare แบบนี้นะคะ ไม่ดีค่ะ <laughs> คือเข้าโรงพยาบาลเลย เนื้อม้าที่ฝรั่งเศสหาง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ เดินไปเขาจะเขียนป้ายไว้ข้างบนเลยว่า cheval แล้วก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะเอาส่วนไหน เนื้อสัตว์อันที่ 4 นะคะ ที่ไม่คิดว่าจะเจอง่ายๆที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฝรั่งเศสนะคะ นั่นก็คือ นกกระทาค่ะ ซึ่งมาแบบถอนขนเรียบร้อย แพ็คมาเรียบร้อย พร้อมกิน พร้อมเสิร์ฟเอ้ยไม่ใช่ยังไม่พร้อมกิน พร้อมเอาไปทำอาหารนะคะ นกกระทานะคะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า caille ที่ฝรั่งเศสนะคะ นกกระทาเนี่ยเขาจะเอาไปอบหรือเอาไปย่าง หรือเอาไปตุ๋นนะคะ เวลากินเนี่ยก็จะมีซอสที่กินด้วยกันหรือกินกับสลัดนะคะ ถามว่าเคยกินไหม แน่นอนค่ะว่าเคยกินค่ะ เคยกินค่ะ โดยคุณสามีทำให้กินนะคะ ก็ใช้เวลาในการทำนานมาก เพราะว่าเขาจะต้องใส่ในหม้อ cocotte en fonte แบบนี้นะคะ ใส่บรรดาสมุนไพรหรือว่าผักต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบอีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งถามว่าอร่อยไหมก็ อ อร่อยค่ะ แต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเนื้อมันแบบพิเศษอะไรตรงไหนมากมาย มีความรู้สึกก็เหมือนกินไก่นั่นแหละ แต่จริงๆแล้วนะคะก็คือเคยกินเมนูนกกระทานี่นะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยค่ะ โดยกินที่ร้านอาหารฝรั่งเศสที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ เขาทำเป็นเมนูพิเศษค่ะ โดยเขาเขียนไว้เลยหน้าร้านว่า เป็นนกกระทาส่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ เมื่อมีนกกระทาแล้วก็ต้องมีนกพิราบค่ะ นกพิราบ เฮ้ย คนฝรั่งเศสกินนกพิราบจริงๆค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่นกพิราบที่แบบบินอยู่ทั่วไปตามโบสถ์ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นนกพิราบที่เขาเลี้ยงในฟาร์ม เพื่อที่จะเอามาขายอย่างง่ายๆ หาง่ายมากตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ภาษาฝรั่งเศสนกพิราบคือ pigeon เมนูอะไรบ้างที่คนฝรั่งเศสเอาไปทำนกพิราบนะคะ ก็คล้ายๆกับนกกระทาค่ะ บางคนก็เอาไปย่างไปอบ หรือบางคนก็เรียกว่าใช้เป็นแบบ slow cook ค่ะ ค่อยๆตุ๋นลงไปให้เนื้อมันแบบว่านุ่มยุ่ยละลายในปาก ถามว่าเคยกินไหม ตอบเลยว่า อีแม่ยังไม่เคยกินค่ะ ยังไม่เคยลองเมนูนี้ แต่จะลองไหมจะลองค่ะ เดี๋ยววันไหนนะคะ ถ้าไปซื้อมากินแล้วเนี่ย จะเอามาแชร์กันนะคะว่าเมนูนกพิราบฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำอะไรทำยังไง กินยังไงอร่อยไหม จะได้มาบอกถูก โอเคค่ะ นี่แหละ เป็นอะไรที่ Amazing สำหรับอีแม่มากตอนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆว่ามาเจอสัตว์เหล่านี้ทั้งสัตว์ปีก สัตว์สี่ขา สัตว์เลื้อยคลานในซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งเศสอย่างง่ายดาย ทั้งม้าทั้งหอยทากทั้งกระต่าย ทั้งนกกระทา ทั้งนกพิราบ นี่แหละค่ะ เป็นสัตว์ 5 ชนิดที่อีแม่มีความงงใจว่าเฮ้ยมันหาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ต้องไปซื้อตามร้านเฉพาะที่ขายเลยนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขาย ถ้าใครมาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะก็มาลองกันได้ อ๋อ นี่เลยค่ะ อันนี้แถมนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่าคนฝรั่งเศสกินเมนูนี้ นั่นก็คือตะดา ตีนหมูค่ะ คือเฮ้ยมันมีส่วนให้กินด้วยเหรอ แต่เป็นเมนูขึ้นเหล่าเลยนะคะสำหรับคนฝรั่งเศสแต่ว่ามีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ที่คนฝรั่งเศสเนี่ยกินตับไตไส้พุงกินสมอง เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์ดีกว่าค่ะว่า เมนูไหนบ้างที่ Amazing ที่แบบเป็นเปิบพิสดารของคนฝรั่งเศสที่ขนาดคนไทยว่าเรากินทุกสิ่งแล้วลาบลู่เนื้อดิบอะไรเราก็กิน มาเจอเมนูนี้ของคนฝรั่งเศสเข้าไปนี่แบบ แทบถอยหลังค่ะ ไม่กล้ากินเลย ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวบ๊ายบายไปก่อน อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปของแม่ Chanee Mee Cheese ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ À bientôt.